สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่สาวพามาติดตามมหากาพย์ดราม่าธุรกิจที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในตอนนี้ กับประเด็นร้อนแรงว่า ดาราดังฮุบกิจการ ที่หลายคนโยงไปถึงคุณออมสุชามานะยิ่งเรื่องนี้ไม่ได้มาเล่นๆ และทั้งหมดนี้พี่สาวขอสรุปจากเทปรายการโหนกระแส วันที่ 18 กันยายน ซึ่งวันนั้นคุณพริมหุ้นส่วนของคุณออม และคุณสาสาผู้จัดการเก่าของคุณออมมาเล่าหมดเปลือกในมุมของตัวเองค่ะ จุดเริ่มต้นคือคุณสาสาเคยเป็นผู้จัดการของคุณออม และเป็นเพื่อนกับคุณพริม ซึ่งตอนนั้นอยากสร้างแบรนด์เครื่องสำอางที่มั่นคงกันขึ้นมา ตอนแรกคุณพริมไม่อยากทำกับดารา เพราะเคยมีปัญหากับแบรนด์เก่าที่ทำกับดาราท่านหนึ่ง ชื่อว่าแบรนด์อาแต่คุณสาสารรับรองว่าคุณออมนิสัยดีน่ารักทำงานได้ สุดท้ายเลยตัดสินใจร่วมกันทำแบรนด์ฟรีนหรือฟรีน โดยวางแผนให้คุณพริมถือหุ้นใหญ่เพราะเป็นคนวางระบบวางแบรนด์และคิดลายสินค้าเอง แต่พอเริ่มคุยลึกขึ้น คุณออมก็ขอถือหุ้นใหญ่เท่ากับคุณพริม เพราะอยากมีความเป็นเจ้าของ สุดท้ายก็ยอมกันได้โดยมีสัดส่วนคือ คุณพริม 48% คุณออม 48%และคุณซาสา 4%แล้วปัญหาก็เริ่มจากตรงนี้ ทางคุณพริมเคยถามกับทางคุณออมว่า ถ้าวันหนึ่งตนไปทำแบรนด์อื่น คุณออมจะโอเคไหม คุณออมก็บอกว่าก็ได้สิเพราะคนเราไม่จำเป็นทำธุรกิจเดียว แต่ต่อมาคุณออมกลับฟ้องคุณพริมว่าเป็นคู่ค้าแข่ง เพราะรู้ข้อมูลของทั้งสองแบรนด์ ซึ่งคุณพริมยืนยันว่าแต่ละแบรนด์เป็นคนละจุดขายและคิดสินค้าขึ้นมาเอง จะไปลอกสินค้าของตัวเองได้ยังไง อีกหนึ่งจุดหักมุมใหญ่คือการที่คุณออม นัดคุณสสาไปกินข้าวที่บ้าน แล้วพูดเรื่องการซื้อหุ้น 4%ของคุณสสา โดยอ้างว่าบริษัทกำลังขาดทุน คุณสสารอยากขอดูงบการเงินก่อน แต่คุณออมกลับบอกว่าไม่ทราบ สุดท้ายคุณสสารเลยตัดสินใจขายหุ้นไปในราคา 2,50,000 บาท แต่มีเงื่อนไขว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปพูดกับใครเด็ดขาด ไม่งั้นจะถูกปรับ 500,000 บาท และแน่นอนค่ะในรายการคุณพริมเล่าว่า เธอไม่รู้เรื่องการขายหุ้นนี้เลย หลังจากนั้นบริษัทเปลี่ยนแปลงทันที เพราะคุณออมถือหุ้นมากกว่า กลายเป็นฝ่ายมีอำนาจ มีการประชุมปลดคุณพริมจากกรรมการบริษัทตั้งครอบครัวตัวเองเข้ามาแทน แถมตัดสิทธิ์ทุกอย่างของคุณพริมออกไป ไม่ว่าจะเป็นเข้าระบบหลังบ้านไม่ได้ ถูกบล็อก IG TikTok ของแบรนด์ คลิปที่คุณพริมเคยทำคอนเทนต์ก็ถูกลบ ไม่ได้เงินเดือน ไม่ได้ปันผล และไม่เคยถูกเชิญไปงานอีเวนต์ของแบรนด์ที่ตัวเองร่วมสร้างเลย อีกจุดที่ชาวเน็ตถึงกับอึ้งคือมีการประชุมบริษัทแล้วมีการโหวตให้คุณออมเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ โดยจ่ายค่าตัวตัวเอง 9.5 ล้านบาท ซึ่งคุณพริมแย้งว่าตอนตั้งบริษัทเราคุยกันว่าจะไม่จ่ายค่าพรีเซนเตอร์ เพราะแต่ละคนมีมูลค่าของตัวเองอยู่แล้ว ตัวอย่างความเห็นจากชาวเน็ต ถ้าที่พูดมาน้องพริมพูดเรื่องจริง แม้สุดท้ายแล้ว กฎหมายจะทำอะไรคนผิดไม่ได้ เพราะช่องโหว่ทางกฎหมาย แต่เชื่อว่า 1 น้องพิมพ์ดังแล้ว ไปต่อยอดทำธุรกิจอื่นดีๆใหม่เลย 2. ฝ่ายนู้นชื่อเสียงที่ช่วงนี้ไม่ค่อยดัง ถ้าไร้คุณธรรมก็จะยิ่งดับ ฟังไปครึ่งเดียวเข้าใจหัวออกคุณพริม ขอให้ผ่านไปด้วยดีค่ะ แสบมากร้ายมากดาราท่านหนึ่ง สงสารคุณพริม ไว้ใจเกินไป เรื่องนี้เป็นประโยชน์มาก สอนให้รู้ว่าอย่าไว้ใจคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เจ็บใจแทนค่ะพูดเลยเยิม เป็นกำลังใจให้คุณพริมค่ะ ให้เป็นบทเรียน ถ้าจำเป็นต้องสร้างไหนให้ดีกว่าเดิม ขอบคุณที่ทำให้คนหลายกลุ่มเห็นตอใต้น้ำ และก่อนจะจบเทปในวันที่ 18 กันยายน รายการโหนกระแสก็ได้ต่อสายตรงไปถึงคุณแอม แฟนของคุณออม ซึ่งออกมาแย้งประเด็นต่างๆ ที่คุณพริมและคุณสาสารเล่าไว้ในรายการ โดยแบ่งเป็น 4 ประเด็นหลักๆ ดังนี้ค่ะ 1. เรื่องบัญชีของบริษัทคุณแอมบอกว่าไม่ได้มีการปิดกั้นอะไรเลย เรื่องบัญชีเข้าถึงได้ เพียงแต่มาในรูปแบบบิลแยกใบ ซึ่งคุณออมต้องเอามาคำนวณรวมเอง อีกทั้งคนที่ทำบัญชีให้บริษัทในช่วงแรกเป็นญาติของสามีคุณพริม แต่ทางคุณพริมก็แย้งในรายการทันทีว่าเรามีกลุ่มไลน์มีเอกสาร มีระบบเอกสารที่แชร์กันตลอดไม่ใช่ว่าใครเก็บไว้คนเดียว 2 คือเรื่องที่พยายามคุยดีกับทางเรา คุณแอมบอกว่าพยายามคุยดีมาตลอด แต่ทางคุณพริมลงโซเชียลโจมตีก่อน 3 เรื่องค่าตัวพรีเซนเตอร์ 9.5 ล้านบาท เป็นการอนุมัติว่าออมทำงานมา ไม่อนุมัติจ่ายและไม่ได้จ่าย 4. เรื่องการซื้อหุ้นจากคุณสาสา ถือครองหุ้นไม่ปกติสุขเพราะคุณสสารมอบอำนาจให้ทนายมาฟ้อง เรื่องเราไปซื้อหุ้น 4%ยืนยันว่าไม่ได้มีการพูดว่าบริษัทขาดทุนไม่มีกำไร แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงคำพูดจากฝั่งของคุณแอมนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละฝ่ายมีมุมมองไม่เหมือนกัน และแน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้ยังไม่จบนะคะ เพราะในวันถัดมาวันที่ 19 กันยายน คุณออมก็มานั่งเต็มๆในรายการโหนกระแสด้วยตนเองค่ะ เธอพูดอะไร แย้งอะไร มีประเด็นไหนที่เกมพลิกหรือไม่มาตามกันต่อในพี่สาวเล่าข่าว EP 2 นะคะ ใครที่กำลังทำธุรกิจร่วมกับคนอื่น หรือคิดจะเริ่มต้นแบรนด์กับเพื่อน อย่าพลาดเรื่องนี้เด็ดขาดเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามพี่สาวไว้ด้วย จะได้ไม่พลาด EP 2 ของมหากาพย์ดาราฮุบกิจการ แล้วเจอกันบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่พี่สาวเล่าข่าว EP 2 วันนี้เรายังอยู่กับมหากาพย์ดราม่าดารากับธุรกิจที่หลายคนกำลังติดตามอย่างใกล้ชิด หลังจากที่เมื่อวานนี้ทั้งฝั่งคุณพริมและคุณชสาออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือก วันนี้ 19 กันยายน ก็ถึงคิวของคุณออม สุชา ออกมาเล่าในมุมของเธอบ้างค่ะ จะมีจุดไหนที่เกมพลิก หรือมีมุมไหนที่เรายังไม่รู้ พี่สาวขอสรุปให้ครบจบในคลิปเดียว ไปเริ่มกันเลยค่ะ จุดเริ่มต้นของธุรกิจฟลีน คุณออมบอกว่าได้รู้จักกับคุณพริมผ่านสสาผู้จัดการเก่า เธอเองก็สนใจอยากทำธุรกิจเหมือนกัน และตอนทำช่วงแรกมีความสุขมาก เรื่องสัดส่วนหุ้น ตอนแรกคือคุณพริม 51% คุณออม 45% คุณสสา 4% แต่สุดท้ายมาจบที่คุณพริม 48% คุณออม 48% คุณสสา 4% ซึ่งคุณออมบอกว่าตอนนั้นก็ยอมเพราะเป็นดาราไม่เก่งเรื่องตัวเลข ด้วยความที่เราเป็นดาราไม่ได้เก่งตัวเลข ดารามันจะคิดอะไรซับซ้อนได้หรอ คุณออมยังเล่าว่า เธอรู้ว่าคุณพริมเคยทำแบรนด์อามาก่อน แต่เข้าใจว่าเลิกทำแล้ว เพราะคุณพริมบอกเองว่า drop ไว้ ถ้ารู้ว่าคุณพริมยังทำอยู่ เธอบอกว่าจะไม่ทำธุรกิจร่วมกันแน่นอน จุดเริ่มร้าว แบรนด์อาวันที่ 10 มกราคม น้องสาวของออม น้องอัง ที่มาร่วมรายการวันนี้ เข้า Google Drive แล้วเจอโลโก้ rebrand ของ R รายการมีภาพชัดว่ามีสินค้าของ R วางอยู่ตรงโต๊ะขณะคุยกัน คุณออมเลยตั้งคำถามว่า ถ้าเขาเลิกทำจริง ทำไมยังมีของอยู่ตรงนั้น ทนายฝั่งคุณออม แยกให้ว่า R มี 3 เฟส 1. R1 ทำกับดาราไม่มีงบไม่มีความเคลื่อนไหว R2 จดใหม่กันยายน 67 หลังฟลีน เป็นเหตุให้เกิดประเด็นคู่ค้าแข่ง เพราะถึงแม้ไม่มีสัญญา แต่กฎหมายมองว่าทำธุรกิจในลายเดียวกันไม่ได้ R3 มีประเด็นว่าพริมโอนให้พี่สาว แต่ยังไม่ชัดนะคะ ต่อมาวันที่ 25 มกราคม มีคลิปเสียงที่คุณออมคุยกับคุณพริม เรื่องแบรนด์ R ซึ่งคุณพริมตอบว่าจริง ๆ ตั้งใจจะบอก แต่มันยังเป็นซากอยู่ ยังไม่มีไทม์ไลน์ ประเด็นคู่ค้าแข่งและสัญญาใจ ก่อนหน้านี้คุณพริมได้มาทำเอกสาร ข้อตกลงว่าไม่ให้คุณออมรับพรีเซนเตอร์ในสายลายความงาม ส่วนคุณพริมสามารถไปทำธุรกิจอื่นได้ ตัวคุณออมมองว่ามันไม่เป็นธรรมก็เลยไม่เซ็น และคุณออมก็ยืนยันว่าตลอดที่ผ่านมาไม่เคยรับงานพรีเซนเตอร์แบรนด์ความงามเลยค่ะ ปมร้อนการซื้อหุ้นจากคุณสสา วันที่ 24 มกราคม ออมนัดคุณสสามาคุยเรื่องขอซื้อหุ้น ยืนยันว่าไม่ได้พูดเลยว่าบริษัทขาดทุน คุณสสาลงทุนไปแค่ 100,000 แต่ขายหุ้น 4%ได้ 2.5 ล้าน โดยคุณออมบอกว่าถ้าบริษัทขาดทุนซื้อทำไม และคุณสสายังโทรหาแฟนออม เพื่อเจรจาเงินเพิ่มทำให้คุณออมมองว่าคุณสสามีเจตนาเรียกเงิน ในรายการคุณสสาโฟนอินเข้ามาพร้อมเผยว่าตอนขายหุ้น ตอนนั้นที่ตนขายตนไม่ทราบ value บริษัทเลย เพราะเขาบอกว่าเงินเหลือ 3 ล้าน แต่พอทราบว่าบริษัทมีกำไรถึง 49 ล้าน ก็เลยไปเจรจาต่อรองราคาเพิ่ม เพราะมีใบหุ้นตราสารที่ยังอยู่กับตนอยู่ สาเหตุที่ขายหุ้น เพราะเห็นว่าบริษัทไปไม่ได้ แล้วถ้ามันขาดทุน ตนก็กลัวว่าจะต้องลงทุนเพิ่มอีก ก็เลยยอมขาย สาเหตุที่โทรหาแฟนออม เพราะ 4%ที่เราขายไป เราไม่รู้มูลค่าจริงบริษัท พอเรารู้ว่าบริษัทขายได้ 49 ล้าน และเดือนมกราคมขายได้ 10 ล้าน เราก็เลยโทรหาแฟนออม เพื่อเจรจาต่อรองเงินเพิ่ม
ทั้งฝั่งคุณออมก็ยืนยันว่าตนไม่ทราบรายละเอียดงบการเงินบริษัท เพราะคนที่รู้คือคุณพริม ถ้ากรณีคุณสสาอยากมาขอซื้อหุ้นคืน 2.5 ล้านบาท ทั้งคุณออมบอกว่าไม่โอเค เพราะดูจากพฤติกรรมของสสาแล้วไม่เอาดีกว่า ค่าตัวพรีเซนเตอร์ 9.5 ล้านบาท คุณออมยืนยันว่าไม่ได้เบิกเงินตัวเอง ที่ใส่ตัวเลขไปเพื่อแสดงว่าบริษัทมีต้นทุนแฝง ยังไม่มีการจ่ายจริง เป็นเพียงการเสนอเข้าที่ประชุม และที่ผ่านมาก็มีไลฟ์ขายของใช้ภาพลักษณ์ดาราทำงานจริง ทำไมต้องปิดเรื่องการซื้อหุ้นจากพริม คุณออมอธิบายว่า ถ้าคุณพริมรู้อาจมีปัญหา และก็มีจริง เพราะหลังจากนั้นไฟล์ลิปสติกเปิดตัวหายไป ทั้งที่มีแค่ 4 คนเข้าถึงได้ แต่พริมแบงค์ว่า 8-9 คนมีสิทธิ์เข้าถึง คุณออมแจ้งความไว้แล้ว และเริ่มรู้สึกไม่ไว้วางใจ เป็นเหตุให้เปลี่ยนบอร์ดบริหารและปลดพริมออกจากกรรมการ ดราม่าราคาหุ้น ใครถูกใครแพง คุณออมเสนอซื้อหุ้น 48%ของพริมที่ 10 ล้านบาท เพราะตอนนั้นคุณพริมไม่รู้ว่าคุณออมมี 52%แล้ว ต่อมามีการเสนอราคาบิดไปมาระหว่าง 10-11 ล้านบาท คุณออมบอกว่าถ้าใครคิดว่าหุ้น 4%ที่ซื้อจากสสา ราคา 2.5 ล้านบาทมันถูก ก็สามารถเอาตรรกะเดียวกันไปซื้อ 52%จากเธอที่ 32.5 ล้านบาทได้เลย แต่ทำไมไม่ซื้อนี่มันตรรกะเดียวกัน ธงของแต่ละฝ่าย ฝั่งคุณออม รักแบรนด์ฟรีน อยากซื้อบริษัทต่อเป็นของตัวเอง ไม่ไว้ใจคุณพริม เพราะเห็นว่าแอบทำแบรนด์อื่น ฝั่งคุณพริม อยากแยกย้ายปิดบริษัทไม่ต้องทำร้ายกัน สิ่งที่ไม่พอใจคือการซื้อหุ้นจากสสา โดยไม่บอกกันเลย เอาละค่ะ อย่างไรก็ตาม ในขณะที่พี่โดนดราม่าแต่น้องสาวขึ้นแท่น MVP แห่งรายการไปเลยค่ะ ชาวเน็ตพร้อมใจกันปรบมือให้น้องอัง E-commerce Manager แห่งฟลีน ทั้งเก่ง ทั้งพูดชัด ทั้งปกป้องพี่แบบสุดตัว ประโยคเด็ดที่ทำเอาสตูเงียบ น้องอังบอกกลางรายการ บอกว่าน้องพริมบอกว่าทางบริษัทเอาสามีและลูกน้องออกจากบริษัท แต่ขอยืนยันว่าลูกน้องทุกคนยื่นใบลาออกพร้อมกันตั้งแต่วันที่ 9 เพื่อออกวันที่ 20 นิดๆค่ะ เพราะแบบนี้เราต้องเริ่มต้นทำงานกันใหม่หมดเลย ส่วนสามีน้องฟริมที่จะต้องออกจากบริษัท เพราะเป็นลูกจ้างบริษัท แต่กลับเป็นจดทะเบียนเป็นกรรมการของ R บริษัทคู่แข่ง ซึ่งลูกจ้างไม่สามารถจดทะเบียนเป็นกรรมการบริษัทคู่แข่งได้
ขอ declare ว่าลูกน้องยื่นใบลาออกทุกคน ยื่นลูกน้องที่เป็นลูกน้องที่ทำงานระยอง ยื่นใบลาออกทุกคนในบริษัทออกวันเดียวกันพร้อมกันไม่ถึง10ยื่นวันที่ 9 ขอออกวันที่ 20 นิดๆอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนแล้วเราต้องเริ่มทำใหม่กันเองหมดเลยสามีน้องพิมพ์ที่จะต้องออกนะคะ
ขอไม่พูดถึง
เพราะว่าสามีน้องพิมพ์อ่ะเป็นลูกจ้างในบริษัท และสามีน้องพิมพ์ไปจดทะเบียน เป็นกรรมการของลูกจ้างไม่สามารถเป็นจดทะเบียนเป็นกรรมการของบริษัทค้าแข่งได้เป็นการทุจริตต่อหน้าที่ค่ะน้องพิมพ์
น้องอังฟาดไม่ยั้ง หลักฐานแน่นข้อกฎหมายล้วน สมแล้วที่จบปริญญาตรีนิติศาสตร์ และปริญญาโทด้าน Business Management จาก Reading University ประเทศอังกฤษ หลายคนถึงกับบอกว่านี่แหละ MVP ตัวจริงที่ช่วยแบรนด์และพี่ออมไว้ มาดูคอมเมนต์ชาวเน็ตกันบ้าง หลังดูเทปนี้ ฟังแบบไม่ข้ามสักวิ ส่งกำลังใจคุณออมค่ะ น้องสาวคือสติของพี่ แฟนคือที่ปรึกษา คุณมีคนรอบข้างดีมากๆ ขอให้ผ่านไปได้ เคสนี้พิธีกรและทีมฝั่งพิธีกรดูเอนเอียงอย่างเห็นได้ชัด มีการถามจี้ ถามชักนำ โน้มน้าวให้ฝั่งคุณออมเป็นฝ่ายผิดให้ได้ ต่างกับเมื่อวานที่ถามกับคุณพริมได้ซอฟต์สุดแล้ว แล้ววันนี้พอน้องอังมีหลักฐานต่างๆ มาโต้แย้ง พิธีกรกลับเมินเฉยตัดจบซะงั้น หรือไม่ก็ทำเป็นงงๆ ทั้งที่มันดูเข้าใจง่ายมากเลย เคสนี้รู้สึกผิดหวังกับพิธีกรและทีมงานมาก อยากฝากถึงทีมงานโหนกระแสว่า คนกลางที่เชิญมาในรายการ ควรเป็นผู้ที่มีความรู้และความเข้าใจตรงกับประเด็นที่กำลังถกเถียงจริง ๆ เพื่อให้การแลกเปลี่ยนมีความสร้างสรรค์และเป็นธรรมมากขึ้น ดูแล้วหงุดหงิดจนเกือบจะทนดูจบไม่ไหว เพราะพิธีกรดูเข้าใจอะไรยากจัง คนทางบ้านฟังเข้าใจหมดทุกอย่าง เขาอธิบายกันง่ายมาก อยากให้พิธีกรมาย้อนดูเทปนี้ตัวเอง และปรับปรุงการฟัง และจับใจความให้ดีกว่านี้ น้องอังสติดี การตอบคำถามเรียบเรียงดีมากค่ะ เมื่อวานฟังเกือบจะเชื่อพิมพ์ทั้งหมดและ แต่พอฟังวันนี้ในฐานะคนทำธุรกิจ บอกเลยเป็นเราก็ทำแบบออม และทั้งหมดนี้ก็คือ EP 2 ของมหากาพย์ดารากับธุรกิจ ทุกคนคิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แล้วมาเจอกันใน EP สุดท้ายกับบทสรุปของเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่สาวด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่สาวจะพาทุกคนมาฟัง บทสรุปตอนจบของมหากาพย์ฟลีนบิวตี้กับดราม่าธุรกิจที่บานปลายจนต้องไปจบที่ศาล เรื่องนี้คือคุณออม สุชา กับอดีตหุ้นส่วน คุณพริม นัชชา และคุณสสา ที่ต้องใช้เวลาไกล่เกลี่ยกันกว่า 9 ชั่วโมงเต็มๆ ก่อนจะจบลงด้วยการซื้อหุ้นคืนในราคา 25 ล้านบาท ถอนฟ้องกันทุกคดีแบบหมดจด มาค่ะ มาดูรายละเอียดกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง และบทสรุปของเรื่องนี้คืออะไร จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้คือแบรนด์เครื่องสำอางฟรีมบิวตี้ที่คุณออม ร่วมก่อตั้งกับอดีตผู้จัดการส่วนตัวคือคุณสสา และหุ้นส่วนอีกคนคือคุณพริม นัชชา ตอนแรกก็เหมือนจะราบรื่น แต่สุดท้ายทุกอย่างกลับกลายเป็นปัญหาใหญ่โต ถึงขั้นฟ้องร้องกันแบบข้ามปี ฟ้องกันมากกว่า 10 คดี หลายคนก็ตามข่าวนี้แบบปาดเหงื่อ เพราะเป็นดราม่าที่ดูไม่มีทางจบง่ายๆเลยค่ะ วันที่ 22 กันยายน
2568 วันแห่งการตัดสินใจ ณ ศาลแพ่งพระโขนง คุณออมเดินทางมาพร้อมกับน้องสาว คือคุณอัง ที่ตั้งครรภ์ได้ 5 เดือน และทนายความส่วนตัว ทนายติ่ง เพื่อเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย ซึ่งใช้เวลายาวนานถึง 9 ชั่วโมงเต็มๆ แบบมาราธอน และในที่สุดการไกล่เกลี่ยก็จบลงด้วยดี โดยคุณออมยอมจ่ายเงิน 25 ล้านบาท ซื้อหุ้นคืนจากคุณพริม 48% ทำให้เธอกลายเป็นเจ้าของฟลีนบิวตี้ 100% เต็ม และที่สำคัญคือ ถอนฟ้องกันทุกคดี ไม่เหลือแม้แต่คดีเดียว ทั้งคุณพริมและคุณสสา ต่างฝ่ายต่างตกลงแยกย้ายจากกันด้วยดี ไม่มีอะไรค้างคา หลังออกจากศาลคุณออมให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงโล่งใจว่า ออมรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วค่ะ อยากเดินหน้าต่อ อยากทำแบรนด์ ไม่อยากต่อสู้คดีไปมาอีก อยากเอาเวลาไปโฟกัสกับฟลีนบิวตี้จริงๆ และเธอยังพูดถึงตัวเลข 25 ล้านบาท ว่า เป็นราคาที่ออมโอเคที่จะจ่าย เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย ไม่ต้องลากยาว ไม่ต้องเสียเวลาในคดีความอีกแล้วค่ะ นอกจากนี้คุณออมยังย้ำว่า การทะเลาะกันมันไม่เหมาะกับออมเลย สุขภาพจิตสำคัญที่สุดค่ะ ถ้าไม่จบวันนี้ก็ไม่รู้จะจบวันไหนแล้ว ในวันไกล่เกลี่ยนั้น แฟนหนุ่มของคุณออม อย่างคุณแอมพิธาน ก็มานั่งให้กำลังใจครึ่งวันเต็ม ก่อนจะกลับไปทำงาน โดยเขาให้คำแนะนำสั้นๆ แต่ได้ใจความว่า อะไรจบได้ก็ให้จบ สุขภาพใจสำคัญที่สุด ส่วนน้องสาวอย่างคุณอัง ที่แม้จะกำลังตั้งครรภ์ก็ยังมาช่วยพูด มาช่วยเคลียร์ทุกประเด็น หลายคนชมว่าเธอพูดชัดเจน เคลียร์ และช่วยพี่สาวได้เยอะมาก และหลังออกรายการ โหนกระแส ลิปสติกโซเอาหลายคนจำได้ว่าคุณออมและคุณอัง เคยไปออกรายการโหนกระแสเพื่อชี้แจงทุกอย่างด้วยตัวเองอย่างเคลียร์ชัด หลังจากวันนั้นลิปสติกฟลีนขายหมดจนขาดตลาด น้องอังเล่าแบบยิ้มยิ้มว่า โหนกระแสโซเอาค่ะ ของหมดทั้งออนไลน์และหน้าร้าน ถือเป็นแรง support ที่ทำให้คุณออมรู้สึกว่าความพยายามของเธอไม่สูญเปล่า แม้กระแสการขายจะดี แต่ feedback เรื่องการพูดของคุณออม โดนวิจารณ์หนักพอสมควร เธอก็ยอมรับแบบจริงใจว่า หนูพูดไม่รู้เรื่องจริงค่ะ วันนั้นกลับไปโดนเพื่อนด่าหมดเลย ทุกคนบอกว่าแกพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย ตอนนั้นหนูเครียดมากๆ คุณออมยังบอกอีกว่า เธอรู้สึกเฉยๆกับทุกฝ่ายแล้ว ไม่โกรธไม่เก็บอะไรในใจอีก ไม่จำเป็นต้องมีใครมาขอโทษ เพราะตอนนี้อยาก move on และโฟกัสแค่การทำงานเท่านั้น คุณออมเล่าอีกว่า พี่หนุ่มกรรชัย ทักมาสอบถามอาการหลังจบรายการ เพราะเห็นเธอลงมาร้องไห้ พี่หนุ่มถามว่าออมเป็นยังไงบ้าง จริง ๆ ออมไม่ได้อยากร้อง แต่พอเจอสื่อถามว่าเหนื่อยไหม ก็กลั้นไม่อยู่ค่ะ มันอัดอั้นแล้วมันเครียดมากๆ เธอยังบอกอีกว่าไม่ได้โกรธที่ใครมองว่าพี่หนุ่ม หรือทนายบางคนไม่เป็นกลาง แต่เธอเห็นว่าทุกคนพยายามเข้าใจทั้งสองฝ่าย แค่รายละเอียดมันเยอะมากจริง ๆ บทสรุปฟลีนบิวตี้จากวันนี้ไป ฟลีนบิวตี้เป็นของคุณออมสุชา 100%เต็ม ไม่มีข้อพิพาท ไม่มีคดีความ ไม่มีดราม่าค้างคาอีกต่อไป เธอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เชื่อใจและให้กำลังใจ และพร้อมจะลุยงานเต็มที่เพื่อฟื้นแบรนด์ฟลีนให้กลับมาแข็งแรงกว่าเดิม ใครที่อยาก support ฟลีนบิวตี้พี่สาวกระซิบเลยว่าลิปสติกกับ corrector คือจึ้งมาก ใช้ดีจริงค่ะ ทุกคนคิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่สาวด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย